การดื่มสุราทำให้ผู้ดื่มทำทุกสิ่งอย่างไว ความสามารถในการครองสติหายไป อย่างไว ตัดสินใจอย่างไว
น้อง เดิมขวดนะ
กลายเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย
น้องพี่ชอบล่ำๆไม่ชอบหล่อๆอย่างพี่อะจ๊ะ
อย่างไว เงินในกระเป๋าก็หายไป อย่างไว เวลาหายไปอย่างไว เย้ย ต้องรีบกลับบ้าน อย่างไว สตาร์ทรถ อย่างไว เหยียบคันเร่ง อย่างไว แล้วก็ถึง อย่าง ช้าอยู่อย่างเดียว รู้สึกตัวช้าไป ดื่มก็อย่าขับ เลิกเหล้า อย่างไว
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
รถยนต์ไม่ทราบชนิดเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส รถยนต์หลบหนี รถบรรทุกชนรถยนต์กระบะพลิกคว่ำที่หน้าวัดคีรีวิหาร คนขับนิ้วขาด จังหวัดตราดเรียกประชุมหน่วยงานแก้ไขปัญหาบนเกาะช้าง และรายงานวันรัฐธรรมนูญ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวของสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม รถยนต์ไม่ทราบชนิดเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส ส่วนพยาบาลโรงพยาบาลตราดลงช่วยเหลือขณะกำลังกลับบ้าน เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณหน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ ซึ่งมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด และรถกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราด ให้เดินทางมารับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี อยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าเลือดเต็มปาก แขนและขาหัก โดยมีพยาบาลโรงพยาบาลตราด ที่กำลังเดินทางกลับบ้านผ่านมาพบเห็นเหตุการณ์พอดี จึงได้จอดรถและลงมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ รวมถึงประเมินอาการเบื้องต้น ก่อนที่รถกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราด จะเดินทางมารับและส่งตัวผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลตราด ร้อยเวรสภ.เมืองตราดได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์ หมายเลขทะเบียน กไก่จจานกไก่สองสี่หกตราด สภาพรถพังเสียหาย ที่ถูกรถยนต์ไม่ทราบชนิดชนแล้วหลบหนีไปทางอำเภอเขาสมิง สอบถามผู้พบเห็นเหตุการณ์ทราบว่าผู้บาดเจ็บ ได้ขับรถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางอำเภอเขาสมิง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ มีรถยนต์ไม่ทราบชนิดพุ่งมาด้วยความเร็ว และชนกับรถจักรยานยนต์ ของผู้บาดเจ็บอย่างแรงจนทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว รถบรรทุกชนรถยนต์กระบะพลิกคว่ำที่หน้าวัดคีรีวิหาร ทำให้การจราจรติดขัด ขณะที่คนขับนั้นนิ้วขาด เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หน้าวัดคีรีวิหาร ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุก ชนกับรถกระบะที่ถนนสุขุมวิท ทำให้รถยนต์กระบะพลิกคว่ำและรถกระบะได้รับความเสียหาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บนิ้วมือขาด หลังเกิดเหตุนายประมวลมุสิรัตน์ นายกเทศบาลชำรากและเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.ท่าเลื่อนได้นำรถยนต์บรรเทาสาธารณภัยมาช่วยในการอำนวยความสะดวก เนื่องจากรถบรรทุกพลิกตะแคง กีดขวางการจราจรหนึ่งช่องทาง ทำให้รถยนต์ที่เดินทางไปมาไปไม่สะดวก ทำให้นายประมวลต้องใช้รถบรรเทาสาธารณภัยมาดึงรถบรรทุกให้พลิกกลับมาได้ต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมง ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลตราด ทั้งนี้เนื่องจากรถยนต์วิ่งตัดหน้ารถบรรทุกจึงเกิดการพลิกคว่ำดังกล่าว เจ้าตราดเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการตามข้อเรียกร้องปัญหาต่างๆจากประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะช้าง นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินการตามข้อร้องเรียนปัญหาต่างๆ จากประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะช้าง ได้ร้องเรียนมายังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราด และคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ซึ่งเพื่อ ให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ จังหวัดจึงได้ดำเนินการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมบานชื่นศาลากลางจังหวัดตราด โดยการประชุมในครั้งนี้ทางจังหวัดได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งฝ่ายปกครอง ทหารตำรวจ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ร่วมกันหารือข้อเรียกร้องประกอบไปด้วย ปัญหาที่ดินทับซ้อน ที่ดินราษฎรกับที่ดินของรัฐ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิการครอบครอง ปัญหาเส้นทางสัญจรระหว่างหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่สองตำบลเกาะช้าง ที่ทำให้ถนนยังไม่รอบเกาะช้าง ซึ่งทางกรมทางหลวงชนบท ได้ดำเนินการออกแบบประมาณการแล้ว แต่ยังพบปัญหาคือเส้นทางที่ตัดผ่าน จะต้องผ่านแนวป่าของเขตอุทยานแห่งชาติ ปัญหายาเสพติด ซึ่งทางจังหวัดได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มความเข้มงวดกวดขันโดยเฉพาะในกลุ่มของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่ทราบว่าการเสพกัญชาเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย ปัญหาการประกอบธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรม ที่ปัจจุบันทางอำเภอเกาะช้าง ในฐานะนายทะเบียนและสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬา ได้ร่วมกันดำเนินการจัดระเบียบให้ถูกต้อง นอกจากนี้ยังพบข้อร้องเรียนเรื่องปัญหาการจัดการขนส่ง ในเรื่องของรถบริการรับจ้างที่ไม่มีใบขับขี่ ซึ่งทางจังหวัดได้ขอให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา ในการแจ้งเรื่องนี้มายังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเพิ่มความถี่ในการให้เจ้าหน้าที่ขนส่งลงพื้นที่ตรวจสอบ อย่างไรก็ตามในการประชุมครั้งนี้ยังได้มีการนำเสนอแนวคิดในการจำกัดปริมาณรถยนต์ส่วนบุคคล ขึ้นไปยังเกาะช้าง รายงานวันรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญหมายถึงกฎหมายว่าด้วยการระเบียบการปกครองประเทศ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรแรกของประเทศไทย โดยผลของการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ ให้ยกเลิกพระราชบัญญัติ ธรรมนูญการปกครอง แผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยคณะราษฎรจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปีเดียวกัน ลักษณะสำคัญคือได้เปลี่ยนระบอบการปกครอง เป็นการปกครองแบบรัฐสภา ทั้งนี้เนื่องจากรัฐธรรมนูญชั่วคราว พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นประมุขไม่ต้องรับผิดชอบทางการเมือง แต่เป็นผู้ใช้อำนาจ แต่ผู้ใช้อำนาจทางคณะรัฐมนตรี ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งให้บริการราชการแผ่นดินต่อสภาผู้แทนรัฐสภา ซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมิได้ใช้เพียงแต่อำนาจนิติบัญญัติเท่านั้น แต่มีอำนาจที่จะควบคุมคณะรัฐมนตรีในการบริหารแผ่นดินด้วย อย่างไรก็ตามคณะรัฐมนตรีรวมทั้งพระมหากษัตริย์ ซึ่งประกอบกันเป็นรัฐบาล ก็จะมีอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนได้ หากเห็นว่าได้ดำเนินการไปในทางที่จะเป็นภัย หรือเสื่อมเสียผลประโยชน์สำคัญของรัฐ ซึ่งจะมีผลเท่ากับการถอดถอนสมาชิกสภาที่ได้รับการเลือกตั้งมาเพื่อให้ราษฎรเลือกตั้งใหม่ ในส่วนของ ที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นั้น ได้บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ สำหรับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยความประสงค์ของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งการปกครองในยุคนั้นได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในระยะต่อมาว่าไม่ได้รับการ ปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่อย่างใด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออกสดสะอาดอร่อยราคาประหยัดเปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
จังหวัดตราดจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ประจำจังหวัดตราด เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการเปิดงาน จัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราด ร่วมกับภาคีเครือข่ายสถานศึกษาในจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้น บริเวณศาลา หนึ่งร้อย ปีตราดรำลึก หน้าศาลากลางจังหวัดตราด ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ภาคประชาชนและนักเรียนนักศึกษา ร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน นางสาวอรวรรณสิทธิบุตร ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราดกล่าวว่า ตามที่องค์กรสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้กำหนดให้วันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลหรือ International Anti-Corruption Day ซึ่งได้กำหนดประเด็นความร่วมมือ ด้านมาตรการ เชิงป้องกัน โดยทุกประเทศต้องมุ่งป้องกันปัญหาคอร์รัปชันเป็นอันดับแรก ประเทศไทยในฐานะภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต จึงต้องแสดงให้เห็นถึงความพร้อมเพรียง และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาครัฐที่จะร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราดจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานในวันนี้ขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญต่อการต่อต้านคอร์รัปชัน สำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีกิจกรรมประกอบไปด้วย การแสดงนิทรรศการ วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย นิทรรศการผลงานสำนักงานปปช.ครบรอบ สิบห้า ปี รวมทั้งผลการปฏิบัติราชการของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตราด รวมทั้งการเดินรณรงค์ รวมพลังต่อต้านการทุจริตบริเวณรอบเขตเทศบาลเมืองตราด ททท.ตราดประกาศแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตราดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เร่งดันสู่ศูนย์กลางการท่องเที่ยวภูมิภาค ที่ห้องประชุมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดตราด นางสาววรรณประภา สุขสมบูรณ์ ผู้อำนวยการและคณะผู้บริหาร พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมการประชุมแถลงแผนการ ทำการประชาสัมพันธ์และแผนการตลาดในการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีสื่อมวลชนจังหวัดตราดเข้าร่วม นางสาววรรณประภากล่าวว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตราดจำนวน หนึ่งจุดหกแปด ล้านคน ทำให้มีรายได้เข้าจังหวัดตราดจำนวน หนึ่งจุดสองหก ล้านคน โดยในปี สองพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ด คาดว่าจะมี หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านคน หรือเพิ่มร้อยละหก และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งเป้าหมายไว้จำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านคน และเพิ่มร้อยละแปด ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดตราดจะเป็นชาวต่างประเทศ โดยมีชาวรัสเซียมากที่สุดและเยอรมันรองลงมา ส่วนนักท่องเที่ยวมีชาวภาคอีสานเดินทางมามากที่สุด และกลุ่มครอบครัวและกลุ่ม ประชุมสัมมนาจะมีมากที่สุด ผู้อำนวยการททท.จังหวัดตราดกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการวางแผนการทำงานไว้สี่มาตรา สองมาตราแรกจะเป็นการประชาสัมพันธ์งานเป็นหลัก โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมช่วงปลายปี เช่น ปั่นสุดปลายฟ้าบุรพา ส่งตะวันสุดบุรพา หรือต้นปีใหม่จะมีงานทั้งยุทธนาวี วันวาเลนไทน์หรือคาราวาน วิถีไทย รวมทั้งตราดล้ำลึก ส่วนไตรมาสท้ายจะเร่งทำกิจกรรมทางการตลาดในช่วงโลซีซั่น ด้วยการจัดกิจกรรมตามภูมิภาคต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้คนเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตราด รวมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวตราดเมืองต้องห้ามพลาด ผู้ว่าตราดสำนักงานประมงตราดปล่อยพันธุ์น้ำ สองจุดเจ็ด ล้านตัว เฉลิมพระเกียรติในหลวง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บริเวณหาดลานทรายตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีนายชัยยันการสมเนตรประมงจังหวัดตราด เป็นผู้ดำเนินโครงการและมีอบต.แหลมกลัดร่วม นายชัยยันกล่าวว่าเนื่องจากวันที่ ห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษา ทางกรมประมงได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำทั่วประเทศ ส่วนจังหวัดตราดสำนักงานประมงจังหวัดตราด และหน่วยงานสังกัดกรมประมง ได้ดำเนินโครงการที่หาดลานทรายตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยปล่อยกุ้งทะเล สอง ล้านตัว และสัตว์น้ำจืด เจ็ดแสนตัว รวม สองจุดเจ็ด ล้านตัว ซึ่งจะมีการปล่อยอีก สอง ล้านตัว ซึ่งผลจากการที่ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำมาหลายปีในหลายพื้นที่ ทำให้ทางจังหวัดตราดมีความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาแล้ว ทุกวันนี้ชาวประมงสามารถได้ประโยชน์จากโครงการนี้จำนวนมาก พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศเย็น มีอุณหภูมิลดลง เล็กน้อยกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ขอเชิญร่วมทำบุญบูชาพระกิ่ง รุ่นถิ่นกำเนิด และเหรียญที่ระลึกอายุครบ เก้าสิบสอง ปี ของท่านกงเตืองเตชะปัญโย เพื่อนำรายได้ก่อสร้างเพดาน และเทพื้นคอนกรีตรอบพระอุโบสถ ณ วัดแหลมเปาะจังหวัดเกาะกงกัมพูชา และนำรายได้มอบสาธารณประโยชน์ภายในจังหวัดตราด ส่วนหนึ่งมอบให้กับสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด พิธีบวงสรวงและปลุกเสกเดี่ยวโดยท่านกงเตืองเกจิชื่อดังเชื้อสายไทยเกาะกง จัดสร้างโดยสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด สั่งจองได้ที่ ชมรมพระเครื่องคลองใหญ่ คุณปองคลองใหญ่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด หก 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 เจ็ด แปด คุณสยามคลองใหญ่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์พระเครื่องท่าเรือตราด อาจารย์วรชาติอินทโชติ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สอง แปด สนามพระวัดกลางตราด คุณขาวตราด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด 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 แปด หก สนามพระตราดเทศบาลสองจันทบุรี ดาบชาติตชด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สนามพระตลาดเฟมิลี่จันทบุรี คุณวีจันทบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า สอง สำนักงานหนังสือพิมพ์เอกรัฐจันทบุรี บกนบ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง สอง สาม สถานีวิทยุไทยอาสาป้องกันชาติ คุณเบญจพลเนินริมหนอง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เอรถตู้ ตราดหาดเล็ก ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ แปด สอง แปด ด่วนมีจำนวนจำกัด